สวัสดีด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น CookieRun ต่อจาก part ที่แล้ว part ที่แล้วคลิปแม่งเป็นใบ้นะครับ ไม่ไม่รู้มันเป็นอะไรอะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า เลือกเพจก่อนเพจ อ่าหลายคนอาจจะสังเกตว่าผมกากนะครับ ก็จริงนะ เพราะว่าผมเพิ่งจะมา เริ่มเล่น เอง เพื่อนมีสองคน เน่ามากเนาะ เนี่ย นี่นะคะเป็นกิจกรรมต้อนรับวันสงกรานต์นะครับ เก็บหยดน้ำที่ระลึกเทศกาลสงกรานต์ ก็จะมาแลกของต่างๆนะครับห้าสิบหยดต่อ สามพัน เหรียญ หยดน้ำ ร้อยหยดนะครับ ต่อหัวใจ ยี่สิบ อัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้คะแนน ของขวัญไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ คะแนนนะครับ ส่วน สองร้อย ก็จะได้ booster ห้า อย่าง อย่างละ ห้า อันนะครับ แล้วถ้าครบ สองร้อยห้าสิบ เมื่อไหร่ก็จะได้หยดน้ำแห่งสายรุ้งนำโชคนะครับ โอเคครับ ไป เล่นกันเลย ขออภัยนะคลิปอาจจะมีแหลกแหลกบ้างนะครับ เพราะว่าเราใช้โปรแกรมอัด BlueStacks แล้วมันจะแหลกนะครับ นี่ โอ้โห โคตรผิวเลย มา อีด สไลด์ สไลด์ โดดชึบ โดด โดด พูดถึงวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ เล่นสนุกสุขี แล้วก็โชคดี ขับรถปลอดภัยวันสงกรานต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็เดี๋ยว เราจะมาดูกันดีกว่า สาเหตุที่มาคลาย CookieRun เพราะมาทำตามกระแสนะครับ อยากลอง cast ดู แต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ รวมกับความแหลกของเครื่องด้วย ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับ ใครไม่พอใจอะไรก็เม้นต์มาด้านล่างได้เลย สักครู่นะครับ โอเคนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราเล่นไปถึงด่านเมื่อกี้และเรามาต่อกันเลย นี่ครับ สังเกตว่าจะมีหยดน้ำเข้ามาให้เราเก็บ